ข่าวคราวอันหนึ่งที่คน อ่านข่าวแล้วทึ่งมากเลยก็คือเมื่อวานนี้ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก อนุมัติมอบเหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่งแก่ภูมิธรรมเวชยชัย เขามีเกียรติคุณอะไรวะ เขามีเกียรติคุณอะไรวะ กระบวนการตอนเขารักษาการนายกไม่ได้ปกป้องทหารเลย ไม่ได้ยุติภัยสงครามเลย ทหารยังคงเสียชีวิต ทหารยังคงขาขาด คนคนนี้เหรอ ที่สมควรแล้วที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จะอนุมัติเหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง ให้แก่ภูมิธรรมเวชยชัย ผมเนี่ยก็คาใจแทนท่านผู้ชมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคาใจแน่ๆว่าคนคนนี้เหรอ ควรได้รับเหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ก็เลยอยากรู้ว่าเหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่งคืออะไรโดยปกติเขามอบให้ใคร เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม เหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นเหรียญเชิดชูเกียรติ ที่มอบให้แก่พนักงานและลูกจ้างประจำขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ที่ปฏิบัติงานมาด้วยความเรียบร้อยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี อันนี้ภูมิธรรมไม่เกี่ยวละ หรือ บุคคลอื่นที่มีอุปการะคุณอย่างสำคัญ แก่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก อันนี้ภูมิธรรมอาจจะเกี่ยว หรือบุคคลที่สภาทหารผ่านศึกเห็นว่าเหมาะสมจะได้รับเหรียญนี้ การมอบเหรียญนี้ จะอยู่ในอำนาจการพิจารณาของสภาทหารผ่านศึก บอกแก่เราหน่อยเถอะครับ บอกให้เราหายคาใจหน่อยเถอะครับ ว่าภูมิธรรมเวชยชัยนั้น เขามีอุปการะคุณใด เขามีเกียรติคุณใด เขามี ความดีความงามอะไร จนสภาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกรู้สึกว่าต้องมอบเหรียญเกียรติคุณนี้แก่เขา ใช่ เขาเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งจะต้องมานั่งเป็นนายกสภาทหารผ่านศึกโดยอัตโนมัติ แต่เขามีความดีความชอบอะไร เขามีความดีความชอบเขามีเกียรติคุณใดเป็นที่ประจักษ์หรือ สภาทหารผ่านศึก จึงอนุมัติมอบเหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง แก่ภูมิธรรมเวชยชัย การเป็นรัฐมนตรีกระจอกกระจอกของเขาไม่ใช่เหรอ ที่โอนอ่อนผ่อนตาม พยายามช่วยกัมพูชา ออกนอกหน้าออกนอกหน้านอกตา จนสร้างความลำบากใจให้แก่ฝ่ายปฏิบัติ นี่แหละคือคนที่ควรจะได้รับเหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง จากองค์การ สงเคราะห์ทหารผ่านศึก ใช่ฮะ คุณสุปริยาบอกเราขอคัดค้าน ใช่ครับ เราขอคัดค้านในนามประชาชน เราไม่ได้ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์กรท่านหรอกครับ เรามีสิทธิ์ได้แค่นี้ที่จะส่งเสียงว่าเราสงสัยเราเคลือบแคลงเรานึกไม่ออกว่าภูมิธรรมเวชยชัยมีเกียรติคุณใดมีอุปการะคุณใด ถึงขั้นที่จะต้องได้เหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง จากสภาทหารผ่านศึก ไม่ใช่เขาหรอกครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทหารต้องเจอศึกและกรำศึก บางส่วนเสียชีวิตครับ บางส่วนบาดเจ็บ พิการครับ เขาคือคนที่สมควรได้รับเหรียญเกียรติคุณ ชั้นที่หนึ่งแล้วจริงๆอย่างนั้นหรือครับ ถ้ามีโอกาสตอบ ตอบพวกเราให้สิ้นสงสัย ให้สิ้นความคลางแคลงใจ หน่อยเถอะครับ งงใช่ไหม คุณเอกณัฐว่องไวบอกงงพิมพ์งองูมาประมาณล้านตัว งง งง นะใช่ครับ ขอคำอธิบายครับคุณเล็กเลมอนบอกขอคำอธิบาย คุณสมบูรณ์บอกทำโพลเลยอาจารย์ปูอ่ะทำโพลกันง่ายๆ ท่านเห็นด้วยหรือไม่ ภูมิธรรมได้เหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง ท่านเห็นด้วยหรือไม่ ภูมิธรรมได้เหรียญเกียรติคุณชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวรอทีมงานเราขึ้นโพลและท่านช่วยตอบกันหน่อยนะครับ